คนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้วคือจำพวกอุคติกันอยู่เช่นอย่างพยศคุณบุตรุกระสาริบุตโมกขันลาเป็นต้นนี่คือจำท่านที่เป็นอุคติกันอยู่พอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็วพยศคุณบุตร อยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้วบุญไปว่าวุ่นวายก็พอ,อ,อดีไปพบกับพระพุทธเจ้าองก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายพอเข้าไปก็ประทานพระโอวาท พอสำเร็จมากผลขึ้นในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอยังง่ายง่ายถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกัน ลแล้วโรคแล้วก็ระงับไปโดยทันทีไม่ยากอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จําเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วหมอให้ยามานักทานก็หายไปเลยนี่ท่านพูดขั้นหนึ่งเป็นอย่างนี้ แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่าน,นั้นหนักลงไปเป็นขั้นขๆจนถึงขน,ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิสโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญหรือขนาดขนาดไหน,นมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคชนิดไม่รับยาสุดท้ายก็ปล่อยไปตามดุญตามกรรมจิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นไันที่คอยรับยาอยู่แล้ว พยายามาันอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วกลับมาในย,ยะที่พอแนะนำต่างสอนหรือพอถูกพอล,ลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาหพยายามเกียรตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งหลายผลทำซ้ำๆซักๆทำมากเขาค่อยอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเมื่อเราทำไม่หยุดไม่ถอย ธรรมะออกเข้าถึงใจเรื่อยๆเอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิงเลสก็ค่อยขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะมีมากยังไงอำน,นาจก็มากกิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยกิเลสมีอำนาจเต็มที่อยากสแสดงตัวยังไงก็สแสดงมาเต็มไม่เต็มหน่อยความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเลสมันมากมีอำนาจมาก ความเดือร้อนให้แก่โลกได้มากเมื่อธรรมะได้แทรกซึมเขา้เขาถึงใจมากน้อยกิเลสก,ก็ค่อยอ่อนกําลังก่อนอำนาจลงไปธรรมะก็มีอำนาจลงเข้าไปโดยลําดับลำดับการปฏิบัติธรรมจริงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่เราจะพยายามให้ทรรมเข้าสู่จ,จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอ,สมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลส ไม่ได้มีการไม่มีสถานที่เว่ร่ำเวลาอดีตนาคตไม่ขึ้นอยู่กับสิงในทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทำของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสยต้องมีถ้าเราไม่ประมาดระวังจิงต้องผลผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบากการสั่งสมธรรมการปลุกปิปฏิบัติธรรมซึงเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปราบกามกิเลส จึงเป็นสิ่งจําเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในใจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นเีงามสม่อมเสมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการประพฤติปฏิบัติทางด้านธรรมะเมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจมากน้อยเพียงไรใจก็จะค่อยเกิดความยิ้ยมแย้มแจ่มใสมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลําดับ กาทำจึงมีความจําเป็นสําหรับผู้ต้องการความถูกความไปเดินโดยทั่วไปซึ่งควรอบรมให้มีขึ้นภายในจ,ใจิตใจยากลําบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรคทื่เคยอธิบายมาหลายครั้งหลายหนแล้วการแก่กิเลสจ,จะไม่ยากยังไงกิเลสมันก่อตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้ เราจะทำลายกิเลสซึ่งฝังลากฐานลงอย่างลึกเราจะทำลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างออกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยพอที่จะออกแล้วเอามาลนะักทางเลยอย่างนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องเป็นผู้มีหลักใจแน่นหนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลัก ใจหนักแน่นปุ่นหน่อยมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้นมใจดำเนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาก่อความจิตใจให้รับความทุกข์ความลาบากคือเรื่องของยิเลง ก็มีน้อยอยู่เป็นน้ำหนักมีอาติท่ทานสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสงบนงพระท่านอยู่พระทั้งผุ้กการมีจํานวนมากมายขึ้นมุง่งตอกแดนพ้นทข์แล้วก็คุยปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้องนั้นสำเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาโดยล้าหับข่าวท่านมีแต่ข่าวดีดถ้าเรามองดูแต่ผล กมเหมือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบำเพ็ญของท่านท่านสลับเป็นสลาตายมาแทบทุกองค์ทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสในในในกุลใดๆก็ตามเมื่อได้มุ่งหน้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยความเชื่อความม่สายต่อเพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปีืยนทั้งหมดสลิตนิสายใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อน สลัดปาดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดำเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทคานั้นอ้างหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอดิอ่มก็ยอมอิมออ่มขอให้บำเพ็ญทำเพ,พื่อพความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปทานนั้นมาถึงจนกระทั่ง,งพวกเรา นี่คือปฏิบัติทาที่ราบรื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิบัติทาที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสอ,ออกจากใจได้โดยลำหนับไม่ว่าการใดสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไม่แล้วต้องได้ผลเป็นที่พึงใจโดยลำหนักคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ว่าเขาวุ่นวาย ดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อน,เข,นเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่ทั้งนั้นอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยเครื่องก่อควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่ที่พระพุทธเจ้ามาถูสถานที่นี้ที่ีไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจ,จิตใจภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว สถานที่นี้ไม่วุ่นวายพยศแต่ผู้ถึ่เชื่อพยศเอายศเข้ามานี้อ่ะที่นี้ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงทราบชื่อสามนามเขารู้ไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้วที่นี่คือสถานที่นี้เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลส เป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจากจะบำเพ็ญเพ,เพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจทำงาน,นถ้าพูดถึงสถานที่ก็สถานที่นั้นเป็นที่บำเพ็ญเป็นที่ระงับดับกิเลสซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบระง,งับลงไปโดยล้วโดยลาดับจกนกระทั่งถึงความน่าภาคแงกิเลสไม่มีเหลือภายในใจแม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธทั้งดวงแล้วไม่ใช่ ถ้าไทยที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายน,นั้นจึงเรียกพเจอเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่ยุ่งเหยิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้ความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จิตใจจนถึงกับผู้นั้นไดนะ้รับผลเป็นที่พอใจโดยลำดับลำดับนานนี่นเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเรล่านี้ไม่มีที่อยู่ เมื่อความวุ่นวายที่ก่อกวนอยู่ภายในจิตใจสงับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วพี่ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมดมีใจดวงเดียเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจยนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวกว่อเหตุไม่ใช่ใจใเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิ่งนั้นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเข้าไปสิงในจิตจิตใจของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นาย การแก้กิเลสหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้จึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยข้อปฏิบัติเป็นการสอนให้กำหนดพุโทโธธโมสังโฆเป็นเครื่องบริการเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรกนี่ก็คือเพื่อ,อระงับความวุ่นวายและต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรดเครื่องสัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้าง พิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสําคัญนั้นหมายกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายในใจก็สงบระงับลงไปได้นี่การแก้ที่เละแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระงับดับลงไปได้อย่าลืม ยานี้จากจุดนี้วัตจักรก็คือจิตเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลำบากทั้งหมดคือจิตอ้าวอาลงที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคําว่าคือจิตนี่ก็คือคือกิเลสที่ไปอยู่ในจิตจิตที่ยังสำรอบต่อกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมา ภายิตทั้งๆที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้ด้วยความสําคัญด้วยความต้องการเฉยๆต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกําจัดถึงนั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้จะอรรัรทำนี่แหละเป็นหลักใหญ่เอาบำเพ็ญลงไปคำว่าอาัตติยจตนวนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นภายในจิตใจตัวเอง มนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าจนกรอบจนมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอภินิจนุนาทูสติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามตาบตามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมามีเหตุมีผลผลิดความขยันม,มันเกิดขึ้นได้ความขี้เกียจที่ข้ามี เราเคยได้เงินหมืม่นเงินแสนเงินล้านกำมันเคยมีไหมถ้าเราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหมนคนโง่ทําอะไรให้สําเร็จรุ่ร่วงเพด้วยความน่าชมมีไหมทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อเด้เข้ากันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สําเร็จนี่แหละโทษทั้งมันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องการจะให้เห็นอัตเห็นธรรมเห็นความจริงของศาสนาธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้เราจะทำนทีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ข้านี้เข้ามาเป็นผู้นําทางหรอือหรือจะนาความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความขี้เกียจเพิ่มความโง่เขาอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามติดขึ้นมาความฉลาดติดได้พยายามคิดอ่านแต่จรองอยู่เสมอทีแรกต้องพยายามพักคิดผักพ้นนะก่อนเพราะยังไม่เห็นผลจนกว่าว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบุกบึนหรือความเชื่อความมิ่สใยความดุดดื่มภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผมเป็นเครื่องถูก เป็นเครื่องนึงดูดให้เป็นไปเฮียแก้ตรงที่นี่กิเลสมีอยู่กับใจเราจะไปฆ่าไปหมายที่นู่นที่นี่เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลตัวมันพาเป็นพาฆ่าพาหมายเราไม่ดูมันอ่ขาขาดแต่ที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแล้วแต่ก็มันหลอกเราไปแล้วก็ยังว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ ถ้ามาดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้สิตถ่ายจะไม่เห็นที่ระงับดับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏถ้าไม่ระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ต้องแก้มันที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจดจ่อเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความเพียงความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ พ้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นล่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้นอทางวุ่นวายความทุกข์มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความต้องการมั่นหมายอันแรงมันจะ่เกิดขึ้นจากอะไร ว่าอันนั้นเป็นนั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตแต่ควางมันเป็นสาคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็กโกยทุกข์ขึ้นมาเผาจนประเด็๋ให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสาคัญอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถึงย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ถ้าเห็นความจริงกับกับสิ่งที่ปรากฏยู่เวลานี้มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ความมันยังไม่เกิดทาไมมันเกิดขนาดนี้หรือวมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ตัวทุกข์มันก็นเป็นทุกขังแล้วก็เป็นตัวนิจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่เราเป็นหินรับปัญญากาหนดพิจารณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ,อดจอด่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิตจิตมันคิดไปนในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสข,ขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติแค่ควรดูด้วยดีแล้วเนี่ย่อว่าถูกต้องและเป็นทางที่จะงับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัย นี่ท่านดับทุกขันดับที่นีถ้ามีสติปัญญารนะดับได้คงนี้อ่ะมีความเปลี่ยนเราไม่ต้องไปปราถนาว่าให้ทุกข์นี้ดับไปเสียแล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับความอยากนี้เป็นความก่อเป็นสิ่งก่อปวนจะเพิ่มทุกข์ขึ้นมาเมือเมื่อมันไม่ดับอย่างใจหมายเพราะงั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปรากฏอยู่คือความทุกข์เวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไร จะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหล,ละเป็นสิ่งที่จะยุดติความทุกข์ได้เป็นสิ่งที่ระงับดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสาําคัญแล้วไม่ต้องไปปรารถนาไม่ต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์อา้าต้องการแต่ความจริงให้รู้ความจริงดูความจริงถ้ามันเห็นมันทุกข์ไม่ดับมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาลกให้เด็ด ถึงราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอพิจารณาลงในสนามรบนี้ระหว่างขันกับจิตเนี่ยเป็นสนามรบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเลสน่นเป็นอันหนึ่งขันเป็นอันหนึ่งมันเป็นคนละอย่างละอยาะ่างขันไม่ปกติขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทัน จิตต้องสะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างสังใจเพราะอะไรจึงต้องอย่างสังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังเ <N> นี่ยการพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความสําคาญนั้นๆให้มันเบาบางไปจนกระทั่งความรำคาญนั้นหมดไปคำนั้นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนีย่ยปัญญาตาดาัตาดขาดตัดขาด่านนี้เองตดองัตดความําคาญ ว่านั้นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังว่าเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทําไมมันเหมือนกับไฟมันว่าเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะตบกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์ก็มันรู้ว่ามันถูกกำหนดดูที่ตรงที่ว่ามันถูกเมื่อปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความติดตั้งอ้าวตั้งอยู่ให้รู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกข์มันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นเนน่่ยผิดดด้มมมไห็ับว มันเป็นเดียวกันทอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างนี่นามันขาดชัดเจนถ้งมันไม่ดับเอามันจะตายไปด้วยกันฆ่าตายจิตเนงไงมันก็ไม่ตายแน่นอนขอให้มันรู้ตามความจริงอันนี้นี่วิธีเขาขานกิเลสในหลักปัจจุบันนัรถตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทำนี้จะเป็นอย่างอื่นไปนไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอื่นคือเป็นกิเลสโดยดี การแก้ไขาด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจาผ่านดเนินมาอยู่ที่ไหนก็ตามยันละจุดที่ควรแก้ไขาจุดที่ควรจดจอ่อจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายามให้เข้าใจคือใจอาการของจิต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำนสาสั่งด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานธงกิจคือความแน่นหนามันคงก็จะแน่นหนามันคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญาเมื่อนํามาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลาดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลำดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่ นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติกับปัญญามีมากอย่างไรกิเลสย่มกลัวทั้งนั้นแหละถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่ำทำลายจนไม่ปรากฏจิปัญญาเลยมี่จะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นต่อให้มันทุกข์มันเหยียบย่ำทำลายบนอยู่นั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนไม่ไทำใหม่หน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปมันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความตัดความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วกิเลสไม่ต้องบอก มันแตกกระจายไปหมดนะ่รสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราจึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกิเลสอะไรมันเป็นโกงจักอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลำบากทั้งทั้งหลายนี่อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวายเมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายมันหมดเพราะกิเลสตัวก่อคกิให้เดือดร้อนวุ่นวายมันหมดไปด้วยหน้าของปัญญานั่น หมดถุกหมดที่จ่ายกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นไรไปมันมีอยู่ของมันอยู่จนกระทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดง,งดนู่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นั้นเรื่องของมันว่าไงเราจะไปสําคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงข่าวจริงมันก็เป็นอย่างนั้น เห็นชาตตามเป็นยิงอยู่แล้วมันจะแตกเขาแตกยิ้มกันนะจะว่าไงไม่ไม่มีอะไรที่จะมาทาลายจิตใจได้การตายของธาตุของขันธ์การสลายทางขันธ์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทาลายจิตใจให้คิดหายไปนีมันเป็นเรื่องของเขาทาํทาหน้าที่ตามธรรมชาติของเขาคือทาําหน้าที่ตามใจรักคือในกจางทุกันษาเขาประทัเข้าไปผู้ที่รูปกดไตรลักษณ์ก็ให้รู้ไปพิจารณาไปให้เห็นตามเป็นยิงไปเนี่ยก็ชื่อว่าผู้ฉลาด นี่ละกนัดกุศลาธรรมมาให้ฉลาดที่กรุงนี้สวดให้ดีนะกุศลาธรรมมาจะีไปคอยแต่งเอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเพาะลงโป๊ะโป๊เป๊ะเปเฮ้ยนำพานจะตายเราตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุชลาแล้ยุ่งไปหมดกุศลาธรรมมากเท่าเดิมมันแหละว่าเลยสวดแล้ามันถูกจุดสิสวดกุศลาธรรมมาแปลว่าความฉลาดเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบะ ความโมโก็อยู่ในตัวเองความชัายอยู่ในตัวเองผิดึ้นมาหนะ้าอาบุษราธรรมามันก็อยู่ที่จิตมันอยู่ที่ไหนนี่นะอภิญตา,าธรรมามันก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมามาก็อยู่ที่จิตเนี่ยแก่จิตจนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธรรมาก็ไม่สนใจจะพูดเสียเวลาอาุศราธรรมาก็เสียเวลาอภิญาธรรมาก็เสียเวลาอยู่ตามความจริงนั้นสบายดีตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมากุศลธรรมาละ ถามว่ามันถึงเหตุถึงผลแต่มันร really? ู an Mother, no ้จริงๆนะภายในจิตใจเนี่ยความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกหลวงโลกโีทเห็นก่อนแ้วรู้ก่อนแ้่จะนําความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเรากิเลสพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันยั้งําคืนยังรุ่งได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะกิเลสพาให้ปลอมถ้าตติปัญญาได้ยังแล้วไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มผูิไม่สงสัย นี่แหละเรียนทำจบเรียนวัตจักรแก้วัฏจักรจบที่จิตดูแสนสมายเนี่ท่านวัดโลกุตนาธรรมมันเหนือโลกทั้งตั้งตีอยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขีบ่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อนรู้ตามมันจริงนะั้นทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขีบ่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกโลกคือขันเนี่ย มันเหนือที่ตรงนี้เองโลกุสลาธรรมแปลว่าทมเหนือโลกนิพพานังปรมังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้นกับคาําว่านิพพานังปรมังสุขขังอันเดียวกันสวดไม่สวดว่าไหมนว่าอันเดียวกันพยายามสวดกุศลาห้ตัวเองนะอย่าไปคอยจะเอาพระมาสวดกุศลาธรรมะยุ่งถ้าเป็นพระท่านไม่อยากยุ่งหรือท่านลำคาญท่านไม่อยากไปนอกจากพระหาก,กิมันท่านจะจากไปวันนี้คนตายนะ กุจลานอาหา่าวมากเกินแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถาย้า,ภา,ภาพระท่านมุ่งอัดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุ่งเวลาสอนให้กุราทำมาไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุศลทำใหม่น่ะท่านจะวา่างนั้นนะอาละเอวา